สวัสดีค่ะพบกับอ้ออีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะพามาชมตัวใหม่นะคะ ตัว 2023 นั่นแหละแต่ว่าเป็นตัวท็อปนะคะ ในรุ่นที่เป็นเกรด M นะคะ เกรด M จะมีทั้งตัวขับเคลื่อน2ล้อแล้วก็ขับเคลื่อน4ล้อนะคะ วันนี้เราจะพามาชมในรุ่นที่เป็นขับเคลื่อน4ล้อ จุดที่เพิ่มขึ้นมานะคะ สังเกตจากด้านนอกก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่ากล้องคู่นะคะ ที่เพิ่มขึ้นมานะคะ ระบบนี้จะมาจากตัว mu-x นะคะ เดี๋ยวพาไปชมด้านในค่ะ สำหรับด้านในนะคะ เราก็จะมาเจอสีดำๆแบบนี้นะคะ อยู่หลังจากกล้องมองหลังนั่นเองนะคะ อยู่ที่จุดนี้ตรงนี้ที่เป็นกล้องคู่เนาะอันนี้คือจุดหนึ่งนะคะที่มีการเพิ่มขึ้นมา แล้วก็การเปลี่ยนแปลงอีกจุดหนึ่งค่ะ ปุ่มนะคะ สังเกตว่าปุ่มตรงนี้ รุ่นเดิมจะเป็นจอ 9 นิ้วนะคะ รุ่นใหม่ก็เป็น 9 นิ้วเช่นเดียวกัน แต่ว่าปุ่มกดตรงนี้นะคะ Navigator จะหายไป เพราะว่าตัวนี้ตัด Navigator ออกนะคะ สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้เลยนะคะ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สาย สามารถโชว์แผนที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะคะ ปุ่มตรงนี้ก็เลยจะหายไป สำหรับระบบที่เพิ่มขึ้นมานะคะ คู่กับกล้องคู่ตรงนี้นะคะ ก็คือระบบ Stop and Go นะคะ Stop and Go ก็คือรถคันข้างหน้าไปเราก็ไปด้วย รถคันข้างหน้าจอดเราก็จอดด้วยนะคะ ก็ตั้งค่าเซตค่าได้เลย ระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้านะคะ ก่อนเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็ระบบเบรกอัตโนมัตินะคะ ระบบเบรกฉุกเฉินเมื่อมีรถสวนทางนะคะ ก็เป็นอีกระบบหนึ่งแล้วก็แจ้งการเตือนก่อนออกนอกเลนนั่นเองนะคะ ระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ กรณีที่เราเหยียบคันเร่งผิดนะคะ ตัวนี้ก็จะมีการลดกำลังเครื่องยนต์ให้ด้วยนะคะ ระบบตั้งค่าจำกัดความเร็วสูงสุดก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ระบบเบรกอัตโนมัติหลังจากเกิดอุบัติเหตุนะคะ ช่วยเบรกให้แล้วก็ช่วยลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุซ้ำด้วย สำหรับตัวใหม่นะคะ ราคาจะเพิ่มจากตัวเก่านะคะ ตัว 2022 เนี่ย เพิ่มมา 25,000 บาทถือว่าคุ้มเลยทีเดียวนะคะ เพิ่มไม่เยอะกับฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมานะคะ ส่วนสีนะคะ สีที่ไม่มีเลยก็คือจะเป็นสีน้ำเงินตัดออกไปนะคะ อันนี้ก็คือ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็เพิ่มเติมขึ้นมาในตัวใหม่ 2020 ฝากติดตามกันด้วยนะคะว่าคลิปหน้าอ้อจะพามาชมรถรุ่นไหนสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ